สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Code Seven นะครับ วันนี้เราก็อยู่เกม Harry Potter Magic Awakened กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ <laughs> เกมมันมีอัปเดตอะไรมานิดหน่อยนะ นั่นก็คือวงล้อมหัศจรรย์นั่นเองนะครับผม <laughs> วงล้อนำโชคของเรานะครับ ก็ช่วงนี้นะครับคอนเทนต์ของเกมเนี่ยก็ค่อนข้างเงียบนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเลยนะครับ ก็มีแค่แบบของขายนะ นี่ครับ เออเนี่ยของขายใหม่ๆนะครับ <laughs> โอ้ เนี่ยนะครับ ของขายทั้งนั้นเลยนะครับแทบไม่มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเลยนะเออแล้วก็อะไรไม่รู้ครับเนี่ยโอ้โหขายต้องแพง ช่วงนี้ก็คอนเทนต์เงียบๆหน่อยนะครับ <laughs> โอเคงั้นเรามาเปิดวงล้อกันเลยดีกว่านะเพราะว่าผมก็มีกุญแจอยู่เจ็ดดอกนะ ไปเปิดไปนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มาเปิดวงล้อสักหน่อยแล้วกันนะครับผม นะ กดไปก่อนนะครับหนึ่งดอกเผื่อจะออกให้เรานะครับ ไม่ออกนะครับผมกุญแจอ่ะ ที่เหลือหกดอกนะครับกดไปเลยสามดอก ไป สองรอบ ไปครับ อือหือ โอเคได้เงินได้เงินก็ถือว่า ถือว่าดีครับถือว่าดี อ่ะมาอีกรอบหนึ่งนะครับจบจบไปนะครับสำหรับวงล้อนะครับก็เดี๋ยวจะมาเก็บเพชรสะสมซื้อใหม่นะครับ โอเคนะ เฮ้ย เฮ้ยสำหรับวงล้อเนี่ยก็ เกลือนะครับผมนะครับก็เกลือตามเคยนะครับแล้วก็ไปดูดีกว่าว่าชุดเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ เฮ้ยหล่อเท่ดีนะผมผมว่าผมชอบอยู่นะเออ สีดำก็โอเคนะครับดำแดงนะครับหรือว่าสีน้ำเงินก็โอเคนะครับเออสีกรมนะ อ่ะดูของผู้หญิงบ้างนะครับ เอ้าของผู้หญิงเอ้ยก็ก็ดูดีนะครับของผู้หญิงก็ดูดีนะเออเนี่ยสีสีฟ้าสีแดงเนี่ยดูดีอยู่นะครับสีเขียวก็ดูดีนะครับเออแล้วก็มีผ้าพันคอด้วยนะ อืมถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ไม้กายสิทธิ์นะครับผม ไม้กายสิทธิ์โอ้โหเป็นหลอดสีฟ้าแล้วก็เฮ้ย อ่าท่าค่อนข้างดูสวยนะเออค่อนข้างดีนะครับ ก็อยากได้เหมือนกันนะครับไม้กายสิทธิ์ โอเค ดูนะครับป่ะ นี่ดีกว่านกฮูกตัวกระเปียกหนึ่งนะครับตัวเล็กมากเลยนะครับเออน่ารักดีตัวกลมๆอยากได้ครับแต่นะครับไม่มีแล้วครับกุญแจนะครับก็เดี๋ยวสะสมเพชรต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูอีกทีนะครับ เออเอาสัก ยี่สิบดอกแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะไปหามาสักยี่สิบดอกนะครับเออ พันแปดโอ้นี่นะ สามสามสิบดอกไปเลยแล้วกัน ไม่มีอะไรแล้วครับวันนี้ <laughs> หมดแล้วนะครับผมสำหรับอัปเดตเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ก็วงล้อใหม่นะครับ เออ แล้วก็เนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องของอ่าซีซั่นนี้นะครับ โอเค ไหนๆก็ ตอนนี้เวลาประมาณผ่านไปหนึ่งนาทีนะครับ ก็เดี๋ยวไป ดวลป่าลึกดีกว่าครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็สิงอยู่ในดวลป่าลึกนะครับ ไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ เออ สิงอยู่ในดวลป่าลึกนะครับ ก็ค่อนข้างสนุกนะครับ อ่ะ นี่ครับสำหรับผักที่ผมใส่ก็ใส่แบบนี้เลยนะ เพราะว่าผมจะไปเล่นอ่าสาย สายเวทที่แบบสีฟ้านะครับผมเออสายสีฟ้านะครับอ่ะเราก็เตรียมตัวเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ไปกันเลยดีกว่านะครับเออยานะครับ เราจะพกยาอะไรไปดีนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนครับ เอานี้แล้วกันครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับไป ไปครับ วันนี้เราต้องคว้าที่หนึ่งมาให้ได้นะ เพราะว่า อยากได้ที่หนึ่งนะครับ อยากได้ติดอันดับนะครับผม <laughs> อยากติดอันดับกับเขาบ้างนะเออเราจะได้แบบนิบเลอร์อันดับที่หนึ่งร้อยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ จับคู่กันไปนะครับผมไป มาแล้วครับ โอ้โหการ์ดการ์ดแบบนี้ การ์ดแบบนี้เล่นสายไหนดีนะครับ การ์ดแบบนี้เล่นสาย สายสายเดิมดีกว่านะครับ เราเราอย่าไปเปลี่ยนนะครับ เราเล่นสายเวทดีกว่าครับ เปลี่ยนทั้งหมดเจ็ดใบนะครับ ปึ๊บ โอ้โห เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ ได้ใบนี้ครับ ใบนี้ แล้วก็ นะ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่นะครับ ได้อยู่เท่ากับ อืม นั่นแหละครับ มา ลุยกันเลย อืม ล่อครับ ล่อ วางเซนทอร์ไปก่อน วางโทรไปก่อนนะครับ ตอนนี้ นี่เลย แมนเดรกไป เรียบร้อย คอนฟิงโก้
どこにも逃げ場はない。
ช่วงนี้คอนเทนต์ก็แห้งๆนะครับ ไม่มีอะไร <laughs> แห้งเกินนะครับ เออ
セクタムセンプラ。
ก็น่าจะแบบหาคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับ อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เนี่ย เอาเข้ามาบ้างนะครับ แบบ กิจกรรมกิจกรรมอะไรก็ว่าไป แจกคงแจกของครับ ช่วงนี้อาจจะงกๆหน่อยนะครับ เออ ช่วงนี้เน็ตอีทอาจจะงกๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมาเลยนะครับ ถอยโทรไป แจกของก็กระปิดกระปรอยนะ เออ โยนฮิวให้หน่อย โอ้ ไม่ทันนะครับ อย่าให้มันแจกแบบกุญแจนะครับผมกุญแจนะกุญแจติดปีกนะเออ เหมือนแบบ ตู้ที่แล้วนะครับเขาก็แจกกุญแจมาปะถ้าผมจำไม่ผิด เออผมอยากได้คาถาใหม่ครับนะดีคาถาดีอ่ะนี่ละกันนะครับเอ็กพันโซนะครับผม เอ็กพันโซนะเพราะว่าผมอยากเล่นอ่า อยากเล่นสิ่งที่เรียกว่า buff สีฟ้านะครับ buff สีฟ้าเนี่ยค่อนข้างดีนะเออ มา หมาเจ้าหมาน้อยอ๋อ โอเคโยนแมนเดกไปก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ตามด้วยโทร นะแล้วก็เซ็กตันเซมป้าไป ครับโอเคแมนเดกเราตายแล้วนะครับเดี๋ยวเรา รอโยนคาถาพุของเรา บึ้มโอเค ปล่อยพิษไปครับปล่อยพิษไป หวังว่าจะทันนะหวังว่าจะทันนะครับ เออยี่สิบยี่สิบวิน่าจะทันโอเคยี่สิบวิน่าจะทันอยู่นะครับ ปล่อยหมูครับ เทโบ อ่ะทันครับผมแน่นอนทันอยู่แล้ว ได้ครับ เรียบร้อย คอนฟิงโก เซกตันเซมปราไป เอ็กพันโซ โอเคครบนะครับได้ buff แบบชิวๆ โอเคอันนี้เราก็ต้องเอามาด้วยนะครับอันนี้คาถาของลมนะ เปลี่ยนไหม โอ้โหมาแบบนี้นะครับอือหือบอกเลยนะเดี๋ยวเราเอาเป็นแบบคาถาใหญ่ก่อนนะเพราะว่าเรายังไม่มี อ่าอะไรนะสิ่งที่เรียกว่า คูซิโอนะครับ <laughs> เรายังไม่มีสิ่งที่เรียกว่าคูซิโอนะครับเราอย่าไปเอาแบบ ชิ่งนะเออพวกสายเขียวอะไรเงี้ยสายแบบการ์ดสีเขียวเงี้ยเรายังไม่มีอย่าไปเอาชิ่งนะเราเอาแบบคาถาใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับ มา ขอชัยชนะนี้ไปก่อนแล้วกันนะแม่สาวน้อย แมนเดกไป ครับเอ็กคันโซไป บอกแล้วอืมเซ็กตันเซมปราเออ นะ เขาฮิวอยู่นะครับเขาฮิวอยู่นะครับปล่อยเขาฮิวไปครับ นี่เลย โอ้ยเขาหนีไปว่ะ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรา คอนฟิงโก้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมรอคาถาสักเจ็ดก่อนนะ เรียบร้อย
バンバン花火。
โอ้โห เขาพยายามหนีครับเขาพยายามหนียังไง
邪魔だ。エクスパルソ。
กระเถิบเข้าไปในพิษอย่าออกมา ไม่รอดครับเรียบร้อยนะครับได้คิวนะครับผม
コンフリン
เราต้องคิวผู้เล่นเยอะๆนะครับเราถึงจะได้ติดอันดับนะครับผมเออถ้าเราแบบ เข้ามาแล้วไม่ฆ่าผู้เล่นเนี่ยเราจะไม่ติดอันดับนะครับ อืม เดี๋ยวผมขอเลือกเป็นอ่านี่แล้วกันนะเอออันนี้นะครับ ยื้อเวลานะเราต้องแบบยื้อเวลาไว้นะ เล่นแดงกับฟ้านะครับอืมถ้าเล่นอ่าฟ้ากับเขียวเนี่ย มันก็แรงเหมือนกันนะครับแต่มันจะ ไม่แรงเท่าแบบฟ้าแดงนะ แล้วก็ในส่วนของบัฟสีฟ้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาให้อีกทีนึงนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ <laughs> เออไม่ค่อยมีเวลาเลยนะ <laughs> เออแต่ก็ไม่มีมีเวลาลงคลิปอื่นอะไรวะงงครับ
セクタムセンプ
เซ็กตันเซมปราไป เอ็กพันโซเอามาไปเอ็กพันโซ ครับคอนฟิงโก้อีกเฮ้ยเดี๋ยวผมรอแป๊บนึงครับรอคาถาแป๊บนึงครับ ช่วงนี้ รอรอรวบนะครับรอรวบรอรวบวิ่งวนมาแล้วทันเดอร์นะครับเดี๋ยวรอทันเดอร์มันวิ่งออกมาก่อน เราวิ่งไปหาทันเดอร์นะครับ ยังไง ทันเดอร์เร็ว โอเค โอ้โห ไม่โดนนะ โอ้โหไม่โดนครับช่างมันครับ
コンフリンゴ、どこにも逃げ場はない。
โอเคไม่ได้นะครับทันเดอร์รอบนี้ รอบนี้เราไม่ได้ทันเดอร์นะครับเพราะว่าพลาดนะครับผมเราโยนพลาดนะ
邪魔だ。エクスパルソ。
โอเคไม่ได้ buff ไปไม่เป็นไรครับเสียแค่ buff เดียว เสียแค่ buff เดียวไม่ถือว่าเสียหายนะครับละทิ้ง อี พี ไปครับเพราะว่าเราจะเอา เลเวลนะครับเพื่อเพิ่มความแรงให้กับ skill นะครับ อ่ะ ถ้าเสียสอง buff นี่ก็คือคิดหนักเลยนะครับแต่เสีย buff เดียวไม่เป็นไรครับยังยังได้อยู่ยังได้อยู่นะครับตอนนี้ยังได้อยู่โอเค แต่ buff เรานี่คือจับฉ่ายมากนะครับฟ้าแดงเขียวนะครับ อ่ะแมนเด็กเออ ผมอยากได้คาถาใหม่มากเลยครับแต่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องรีนะครับถ้ารอบนี้แบบได้คาถาไม่ดีนะครับต้องใช้ลูกอมนะ ต้องใช้ลูกอมแล้วนะครับ มาดูดิว่าตัวอะไรนะครับถ้าเป็นเอ่อนิฟเลอร์เนี่ยผมค่อนข้างแบบ ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะมามา โดนไหม บึ้ม ตายไหม เรียบร้อยครับผม
コンフリンゴどこにも逃げ場はない。
คอนฟิงโก้ไป โอเคได้อยู่นะครับ มา
邪魔だ。
เอ็กพันโซ
エクスパル
โอเค รอบนี้ได้นะครับ Thunder เราปาคาถาพองลมโดนนะ รอบเมื่อกี้ไม่โดนนะครับ โอเค ผมว่าเราต้องเปลี่ยนคาถาแล้วนะครับ นั่นก็คือคูซิโอนะครับ ได้มาแล้วนะครับ เปลี่ยนไปเลยครับ ต่อไปนะครับ เอาอันนี้นะ เออ ผมอยากเล่นสีฟ้านะครับ แต่ทำไมสีแดงมา รัวๆเลยนะครับ อ่า เลือกไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าครั้งหน้าเนี่ย ถ้าสีแดงมาอีกนะครับ ผมก็จะรีทิ้งให้หมดเลยนะครับ เราต้องเล่นสีฟ้านะครับผม สีฟ้าทั้งนั้นนะครับ สีฟ้าเท่านั้นครับที่จะ รุนแรงกับคาถาที่เราเลือกมานะครับ อ่ะ มา โทร
Chinese trumpet.
ทำอะไรนะครับ ทำอะไรไม่รู้นะครับผม ผมก็คูซีโออัดหน้าเลยครับ ยังไง ยังไงครับ
Acromantula venom.
กระหล่ำเขาค่อนข้างนี่นะ
邪魔だ。エクスパル
ยังไงครับ เพราะว่า เพราะว่าผมโดนโทรเขานะครับ
バンバン花火。
ไม่โดนครับ ไม่โดนยังไง
セプタムセンプ。
หาเอาก่อนครับ โอเค
邪魔だ。エクスパル
เอ็กพันโซไป
Fanged Drain. Acromantula venom.
ยังไงครับ
Inflatus.
โอ้ ไม่โดน ไม่โดนจ้า โอเคนะ ก็รอดไปได้นะครับ ฆ่าไปหนึ่ง มา ไหนๆเราก็ได้คูซีโอแล้วนะครับ เลือกไปเลยนะครับ โอ้โห แล้วผมจะเลือกสีฟ้านะ นี่นะครับ โอเค เพราะว่าผมจะเล่นสายสีฟ้านะครับผม สีแดงจะไม่เล่นนะครับ ค่อยไปเลือก อันหลังทีหลังแล้วกันนะครับ ก็น่าจะได้บัฟแดงอีกอันหนึ่งนะ เออ น่าจะโอเคอยู่นะครับ ลูกอมเราก็ใช้ไปหมดแล้วนะครับ ลูกอม <laughs> ไม่มีแล้วนะครับ มา
Mandrake.
ตอนนี้ยังขาดบัฟสีฟ้าอยู่ประมาณสองอันนะครับผม มา มา
コンフリンゴ
ออนพิงโก้ไปก่อนนะครับ
どこにも逃げ場はない。
เพราะว่าช่วงนี้เราต้องบริหาร บริหาร คาถาเราไว้นะครับ เพราะว่าไม่รู้ตัวอะไรจะออกมาครับ อ่ะ Thunder อีกแล้วนะ โอเค Thunder ถ้า Thunder ก็โอเคแล้วครับ
バンバン花火。
เรียบร้อยครับผม Thunder ก็ หายครับผม <laughs> เอาครับ ไงต้นไม้เรานะครับ
邪魔だ。エクスパルソ。
นี่ครับแบบชิ่งนะแบบชิ่งครับ
Acromantula Venom. Fanged Drain.
จัดการเลยต้นไม้
Inflatus.
กัดแบบรัวๆนะครับผม โอเคมาดู buff ดีกว่าว่าเราจะ buff อะไรนะครับ buff อะไร เอ่อละทิ้งนะครับเพื่อ อี พี ครับโอ้โห เฮ้ยผมอยากได้อันนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้ค่อยไปเลือกตาหน้าได้ไหมตาหน้าน่าจะได้นะครับ อ่ะเลือกอันนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่า ตาหน้าเนี่ยยังไงเราก็ได้อยู่แล้วนะครับ โอเคเอาคาถาแรงครับ ตาหน้ายังไงเราก็ได้อยู่แล้วครับ buff เมื่อกี้นะครับ โอเคถือว่า buff ครบนะ ถือว่าครบนะครับ อืมเลเวลสิบหก เลเวลสิบหก เราพลาดไปหนึ่ง buff นะครับ อ่ะนี่ครับนี่ เลยเห็นไหมครับเนี่ยมันจะค่อนข้างดีนะสำหรับ <laughs> buff นี้นะครับเออ อ่ะเดี๋ยว วางนี่ไว้เลยครับวางต้นไม้นะครับ
邪魔だ。エクスパル
ครับดูครับดูมันงับนะครับแง้ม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 นะครับ นี่ครับ ข้อดีของอ่า buff สีฟ้าครับผม โอเคมาอีกแล้ว Thunder นะครับ เรียบร้อยครับผมมาแมนเด็ก เรียบร้อยยังไง
オンフリン
คอนฟิงโก้ไปปล่อยพิษไปด้วย โอซิโอแบบชิ่ง ถ้าเราไม่พลาดแบบ buff นึงเนี่ยเราจะแบบพอดีเลยนะเพราะว่าคาถาสีแดงเนี่ยมันค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ อ่ะดูซิว่าได้คาถาอะไรโอ้โห เอ่อเอา อี พี แล้วกันนะครับเพราะว่านี่เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่ามันได้นะครับ <laughs> ผมบอกแล้วนะครับว่ามันได้นะครับได้ชัวร์ๆนะครับ อ่ะทีนี้เราก็มี double คาถาแล้วนะครับปล่อยคาถาแบบ double double นะครับ โอ้เราไม่ได้ อี พี เลเวลสิบเก้าเองนะครับเพราะว่าเราพลาดไปหนึ่ง buff นะเออ พลาด Thunder ไปหนึ่งตัวนะครับก็เลเวลไม่ตันนะครับ ผมจับเลยนะ น่าจะโดนโดนกันเยอะนะครับ <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่นะช็อตแบบต่อเนื่องนะครับผม โอเค
邪魔だ。
เอพันโซ่ไปครับ ยังไงครับเดี๋ยวผมจัดการคนข้างบนก่อนนะ
Fanged Drain.
ยังไงครับ
セクタムセン
พยายาม
Inflatus.
พยายามไว้ครับ พยายาม พยายามให้เขาติดบัฟไว้นะ โอ้ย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 
Mandrake.
ตายครับผม เออ มาว่ะ ที่หนึ่งเฉย อ่ะ เราหลบก่อนนะ เดี๋ยวเราโดนก้อนหินตายนะครับ
Acromantula Venom.
โอ้โห ปล่อยคาถาแบบ double นะครับ
Inflatus.
โอ้ย ก้อนหินนะครับ โดนก้อนหินตายแน่นอนครับเรา
Whizbang.
ไปครับ มา ช็อต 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 เรียบร้อย
Acromantula Venom.
โอเค ในที่สุดก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ สำหรับ <laughs> ดวลป่าลึกนะ เออ นะครับ ก็ตอนนี้ยังอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วนะครับ เอ้า ไม่มีอันดับเฉยนะครับ โอเค อันดับที่หกร้อยนะครับ ก็ค่อนข้างไกลนะครับ เพราะว่า <laughs> เออ เนี่ย โอ้โห จะเจ็ดร้อยบ้างนะครับ แล้วก็ แปดร้อยบ้างนะ ค่อนข้างไกลนะครับ กว่าเราจะขึ้นอันดับหนึ่งได้นะครับ หรือว่าติดหนึ่งในสามนะครับ ผมอยากติดหนึ่งในร้อยก็พอนะ เพราะว่าผมอยากได้อันนี้นะครับ พวกแบบนี้นะครับ top ร้อยนะ เออ top ร้อยนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ช่วงนี้ก็มาสิงอยู่ในนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าใครว่างๆก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับ นะ ชวนตี้ผมมาได้เลยนะครับผม <laughs> เออ ถ้าใครเห็นผม on อยู่นะ ก็ชวนมาได้เลยนะ ผมไปเล่นด้วยได้แน่นอนครับ ถ้า ไม่มีอะไรนะครับ ก็ อ่า ไม่ติดธุระอะไรนะครับ ก็จะไปเล่นด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็ของก็แลกหมดแล้วเนาะ แล้วก็มงกุฎก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยผมว่าผมจะซื้อไอ้พวก เอ่อ อันนี้นะ อันนี้ค่อนข้างจำเป็นนะครับ แล้วก็ พวกพืชพวกอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาปลูกเอาเองนะครับ แล้วก็ไม่มีแล้ว ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ที่เราจะต้องซื้อนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มี ข้อมูลเกี่ยวกับแฟชั่นใหม่นะครับ ที่มาอัปเดตนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ <laughs> จริงๆ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็มีเนื้อเรื่องนะครับที่อัปเดตเข้ามาเนาะ เออ ประมาณนี้แค่นี้เองนะครับ สำหรับคอนเทนต์ของ Harry Potter นะครับ ค่อนข้างแห้งนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เออ ไม่รู้ว่าเขาจะอัปเดตกิจกรรมอะไรมาใหม่เมื่อไหร่นะครับ ก็รอติดตามนะ เออ ผมก็ยังรอติดตามอยู่นะครับ ว่าเขาจะอัปเดตเมื่อไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอพอไว้นี้แค่นี้ก่อนนะครับ หากคุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ หรือว่าอยากพูดคุยอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ